สวัสดีครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาแนะนำรถสวยน่าใช้เข้าใหม่กันหนึ่งคันนะครับวันนี้ นะครับรถยอดนิยมเลยนะครับ เป็น Honda CRV นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้เป็น CRV สองพันสิบหก เอส อี นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สองพันสิบหก เอส อี เครื่องยนต์ สองพัน เป็นรถ โฟร์ wheel นะครับ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลเมตร มือหนึ่งมือเดียวนะครับ สวยเดิมนะครับไม่มีซ่อมสีไม่มีเคลียร์สี CRV เครื่อง สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบหก เอส อี สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับดูรอบๆคันกัน ไมล์วิ่งแสนสี่ ภายในสวยกิ๊บ นะครับภายในสวยงามเลยรถมือเดียวเจ้าของคนเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แสนสี่หมื่นหกพันนะครับ มาพร้อมหน้าจอ เดิมๆมีกล้องถอยหลังนะครับกล้องถอยหลังมีให้ นะครับ สวยงามสะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ นั่งตอนหลังกัน พร้อมด้วยห้องเครื่องยนต์นะครับ ที่นั่งตอนหลัง นะครับสวยๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ CRV ปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดศูนย์ เอส อี คันนี้นะครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์นะครับเสนอราคา ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทรับประกันให้ สองหมื่น กิโล หก เดือนนะครับ หลังการขายทุกกรณีสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องนิ่งๆนิ่มๆรถมือเดียวช่วงล่างเยี่ยมนะครับ ภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำ นะครับร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กัน นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ สองพัน ซีซี โฟร์ wheel drive นะครับเป็นรถ โฟร์ wheel โฟร์ wheel ในตัว โฟร์ wheel CRV นะครับ โฟร์ wheel full time ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทสำหรับ CRV คันงามคันนี้นะครับที่สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานี นะครับลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สนใจสอบถามนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า เก้า แปด ศูนย์ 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 นะครับ หรือกดทักเพจร้านเรามานะครับรถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์ สุราษฎร์ธานีนะครับรถบ้านสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์ สุราษฎร์ธานีนะครับรถมือสองฟรีดาวน์ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนสามารถคาร์เซ็นเตอร์ด้วยดีเสมอมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแนะนำรถคันนี้ให้ถึงมือลูกค้าที่ต้องการหารถครอบครัวสไตล์ห้าที่นั่ง นะครับรถสวยเกรด เอ นะครับขอบคุณมากครับ